พระเจ้านะคะ ขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าทรงอวยพระพร พี่น้องทุกท่าน แล้วก็โอ้โหวันนี้ มีผู้ที่ติดตามพระเยซูคริสต์เจ้า มากกว่า24ท่าน ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้านะคะประชาชน ตามพระเยซูคริสต์เจ้ามา อย่างตื่นเต้นอย่างอัศจรรย์ใจด้วย หมายสำคัญด้วยการอัศจรรย์แล้วพอ ตื่นเช้ามา พระเยซูหายไปไหน และคาดการไว้เลยว่า พระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ย ต้องอยู่กับสาวกแล้วเมื่อ เขานั่งเรือตามพระองค์มา สิ่งที่เขาก็ได้พบก็คือจากพระคำของพระองค์ในวันนี้ก็บอกว่าเมื่อเขาได้พบพระองค์ที่ทะเลสาบข้างโน้นเขาก็ได้ทูลพระองค์ว่าพระอาจารย์เจ้าข้าท่านมา ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ อาเมนเห็นไหมครับว่าเมื่อ ตั้งใจที่จะติดตามพระองค์และก็ตามพระองค์อย่างไม่ลดละตามพระเยซูอย่างไม่ลดละ เราก็ได้พบพระองค์นะคะ จากพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่4ข้อ29นำมาประกอบในวันนี้ว่า แต่ณที่นั่น ท่านทั้ง แต่ณที่นั่นแหละท่านทั้งหลายจะแสวงหาพระเยโฮวาห์ พระเจ้าของท่าน ถ้าพวกท่านค้นหาพระองค์ด้วยสุดจิต และสุดใจพวกท่านก็จะพบกับพระองค์ อาเมนนะคะ เมื่อ เขาแสวงหา พระเมสสิยาพระเจ้าของเขา แล้วก็เขาก็ได้พบกับพระองค์ อาเมนนะคะขอบคุณพระเจ้านะคะ จากพระคำของพระเจ้าในวันนี้นะคะพิมก็ ให้หัวข้อว่า พบพระคริสต์พบความจริงที่สำคัญ สำหรับชีวิตนะคะซึ่งมี3ประเด็นด้วยกันก็คือ 1. พบพระคริสต์พบการทรงสถิต 2. พบพระคริสต์พบชีวิตใหม่ 3. พบพระคริสต์ พบอำนาจทั้งสิ้น อาเมนขอบคุณพระเจ้าเราจะเห็นประชาชนทั้งหลายนะคะติดตามพระองค์และแสวงหาพระองค์อย่างไม่ลดละนะคะเพราะได้เห็นหมายสำคัญการรักษาคนเจ็บป่วยได้เห็นการดำเนินชีวิตของพระองค์ที่อยู่กับสาวก และอยู่กับประชาชนด้วยความรักความอ่อนโยนได้เห็นการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ ทรงเลี้ยงประชาชนของพระองค์ นะคะเป็นหมื่นๆได้ด้วยขนมปังเพียง5ก้อนและปลา2ตัวนะคะ ก็จึงมีความคิดที่ว่าจะจับพระองค์ไปเป็นกษัตริย์ซึ่งเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือได้กินอิ่มนะคะ ไม่ขาดแคลนอาหารซึ่งผิด ไปจากจุดประสงค์และเป้าหมายของพระเจ้า ในการปรากฏของพระเยซูคริสต์นะคะพระองค์ จึงต้องสอนและก็ทำความเข้าใจใหม่กับเขาว่าเมื่อเขาได้พบกับพระคริสต์ นะคะหรือเมื่อเราได้พบกับพระคริสต์ซึ่งเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระเจ้าเป็นพระของวิญญาณพระเจ้าผู้สูงสุดอะไรสำคัญที่สุดในการพบกับพระคริสต์นะคะซึ่งในวันนี้นะคะพระองค์ก็ทรงตรัสสอนประชาชนแล้วก็ทรงตรัสสอนพวกเราด้วยว่าถึงความจริงที่สำคัญนะคะสำคัญในการที่พบพระคริสต์ในการที่ มีพระคริสต์ในการที่เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์นะคะประการที่หนึ่งก็คือว่า พบพระคริสต์แล้วก็พบการทรงสถิตของพระเจ้านะคะ การตามพระคริสต์นะคะ ในข้อ26เนี่ยนะคะว่าบอกว่า พระเยซู ตรัสกับเขาว่าเราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่าท่านทั้งหลายตามหาเราไม่ใช่เพราะเห็นหมายสำคัญแต่เพราะ ได้กินขนมปังอิ่มนะคะข้อนี้นะคะก็บอกว่าการตามหาพระคริสต์ของพวกเขานั้น ไม่ใช่ เพราะว่าปรารถนาที่จะเห็นหมายสำคัญปรารถนาที่จะ เห็นพระเจ้าหรือว่าปรารถนาที่จะ พบกับพระเจ้าแต่ว่าเขาเพียงแค่คิดถึงตัวเขาเองคือเขาจะได้กินอิ่มเขาจะได้ปลอดภัยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะว่าการแสวงหาพระคริสต์นะคะว่า เราต้องได้เห็นหมายสำคัญได้เห็นการอัศจรรย์ของพระองค์ที่พระองค์ทรงกระทำในชีวิตของเรานะคะไม่ใช่การกินอิ่มหรือว่า อิ่มในพระพรนะคะถ้าเราพบพระคริสต์จริงแล้วนะคะ เราต้องได้เห็น ว่าการอัศจรรย์นะคะหมายสำคัญในชีวิตนะคะเพราะหมายสำคัญและการอัศจรรย์เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึง การเจิมของพระเจ้าเหนือ ท่านผู้นั้นนะคะ พระเจ้าผู้สูงสุด สถิตอยู่กับผู้นั้นและพระเจ้า สูงสุด ทรงรับรองยืนยันความจริงของคำสอนคำเทศนาของผู้นั้นเป็นจริงและมีฤทธิ์อำนาจของพระเจ้านะคะเพราะนั้น อย่าสักแต่รับพระพรหรือพอใจอิ่มใจในพร โลก ของโลกนะคะที่เราได้รับเพราะสิ่งที่ อาจารย์เปาโลกลัวนะคะก็คือการไม่สถิตอยู่ของพระเจ้านะคะว่าเมื่อพระเจ้าไม่สถิตอยู่กับ สิ่งที่ตัวเองทำนะคะหรือการรับใช้ที่ตัวเองเป็นอยู่นั้นนะคะสิ่งที่ทำก็ไม่มีความหมายและโมเสสเองก็ยืนยันกับพระเจ้าในการเดินทางเข้าสู่แผ่นดินคานาอันว่า ต้องมีพระเจ้าด้วยนะคะเพราะพรหรือการ กินอิ่มเวลาผ่านไปก็หิวและอยากได้ไม่มีสิ้นสุดนะคะ มีแต่การมีพระเจ้าอยู่ด้วยเท่านั้นนะคะเราก็จะไม่ขาดแคลนอะไร แล้วก็สำเร็จตามเป้าหมายนะคะ เมื่อพบพระคริสต์แล้วนะคะว่าเราก็ต้องพบการทรงสถิตของพระเจ้าด้วยนะคะ แล้วก็ทีนี้ประการที่สองนะคะ เมื่อพบพระคริสต์แล้วก็ พบชีวิตใหม่ นะ หรือว่าพบพระคริสต์แล้วก็คือพบการดำเนินชีวิตใหม่นะนั่นว่าการทำมา หาอาหารการดำรงชีวิต ต่อแต่นี้ไปนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องหาอาหารที่ดำรงชีวิตอยู่ไม่ใช่อาหารที่เสื่อมสูญไปนะคะ เพราะว่า ใช่พบพระคริสต์แล้วก็ได้เราก็ต้องได้ชีวิตใหม่ชีวิตเก่า ในโลกนี้ก็เป็นแต่เนื้อหนัง และอาหาร หรือสิ่งบำรุงชีวิตเก่าก็ไม่จีรังยั่งยืนเสื่อมสลายแต่ชีวิตใหม่นะคะต้องบำรุงด้วยอาหารที่ดำรงชีวิตอยู่ และซึ่งต่อแต่นี้ไปนะเมื่อเราเชื่อเราวางใจในพระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์เจ้าเองนะคะ <coughs> พระองค์ก็จะ ทรงเป็นพระผู้เลี้ยง ชีวิต ของเรานะคะแล้วก็เมื่อชีวิตใหม่ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณได้รับการบำรุงเลี้ยงโดยพระวจนะของพระเจ้านะคะจากพระคำของพระเจ้าใน มัทธิวบทที่4ที่ว่ามนุษย์จะบำรุงอาหารสิ่งเดียวก็หาไม่ได้ต้องบำรุงด้วยพระวจนะของพระเจ้าและพระวจนะของพระเจ้านั้นเป็นวิญญาณและก็เป็นชีวิตนะคะ เราเองก็จะอิ่ม ไม่ใช่อิ่มธรรมดาแต่เป็นอิ่มอย่างบริบูรณ์นะคะแล้วก็อิ่มในความสมบูรณ์ของพระเจ้านะคะในความมั่งคั่งของพระเจ้านะคะแล้วก็เราไม่ต้องกลัวขาดความขาดแคลนใดๆเลยนะคะเมื่อพระคริสต์ทรงเป็นพระผู้เลี้ยงเรานะคะ แต่ว่าเราก็ได้รับการเตือนนะคะว่าจากพระคำของพระเจ้าหลายตอนอีกเหมือนกันว่า อย่าสะสมทรัพย์สมบัติในโลกนี้นะคะ ซึ่งขโมยอาจจะลักเอาไปได้หรือแมลงอาจจะกัดกินหรือว่า แม้มีเงินมีทองมากมายนะคะถ้าเรามัวแต่สะสมสิ่งเหล่านี้ ในพระคำเขียนว่าเงินทองก็มีปีกใช่ไหมคะแล้วเมื่อวานพวกเรา ไปเยี่ยมเยียนพี่น้อง พวกเราคุยกันว่า เดี๋ยวนี้นะคะว่าเงินทองอ่ะ มีปีกนะคะว่าบินไม่ใช่บินธรรมดาบินช้าๆนะคะว่ามันก็ว่าการบินหนีของเงินเนี่ย ติดมอเตอร์เลยเพียงแค่แตะนิดเดียวนะคะเงินก็จ่ายออกไปละจำนวนมากๆโดยที่ บางทีโดยไม่รู้ตัวเลยนะคะว่าเพราะฉะนั้นว่า แต่ว่าสำหรับชีวิตของพวกเรานะคะว่า พวกเรานะคะว่า อย่าให้พระวจนะของพระเจ้า ห่างจากปากของเราแต่จงใคร่ครวญและก็ตรึกตรองนะคะ ทั้งกลางวันและกลางคืนและตัวเราเองก็จะเป็นเหมือนต้นไม้ที่เขียวสดเกิดผลทุกฤดูกาลไม่เหี่ยวแห้งทำอะไรก็จำเริญสำเร็จหมดทุกประการนั้นจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติม สิ่งที่ ท่านต้องการ อย่างไม่ขาดแคลนแล้วก็ ทั้งท่านจะมีความมั่งคั่งเจริญรุ่งเรืองซึ่งมาจากพระเยซูคริสต์เพราะนั้นว่าถ้าจะรวยก็รวยโดยการอวยพรของพระเยซูคริสต์นะคะ นั้นชีวิตใหม่นะคะต้องบำรุงเลี้ยงนะคะด้วยอาหารที่ดำรงอยู่ไม่ใช่อาหารที่เสื่อมสลายนะคะ ประการที่3นะคะพบพระคริสต์ก็พบอำนาจ ทั้งสิ้นหรืออำนาจอันยิ่งใหญ่อันสูงสุดนะคะพระคำบอกกับเรา ในวันนี้ว่า พระเจ้าคือพระบิดาได้ทรงประทับตรามอบอำนาจแก่พระบุตรแล้วนะคะ ในมัทธิวพระเยซูคริสต์เจ้าก็ทรงตรัสว่า ฤทธานุภาพทั้งสิ้นในสวรรค์ก็ดีในแผ่นดินโลกก็ดีมอบไว้แก่เราแล้วนะคะ แล้วในฟิลิปปีก็บอกแก่เราว่า เหตุฉะนั้นพระเจ้าจึงได้ทรงยกพระองค์ขึ้นอย่างสูงและได้ประทานนามเหนือนามทั้งปวงให้แก่พระองค์นะคะโลกและอำนาจของโลกนี้นะคะเป็นแต่เนื้อหนังนะคะและบรรดาเนื้อหนังก็เป็นเสมือนต้นหญ้าบรรดาศักดิ์ศรีของเขาก็เหมือนดอกหญ้าต้นหญ้าเหี่ยวแห้งไปและดอกก็ร่วงโรยไป อำนาจของมาร นะคะในพระธรรมโคโลสีก็บอกว่าที่กางเขนอำนาจของมารก็ถูกปลดแล้วนะคะ อำนาจมารนะคะซึ่งรบกวนชีวิตของมนุษย์นั้นทำให้มนุษย์เป็นทาสแต่ อำนาจของพระคริสต์ทำให้มนุษย์พบเสรีภาพเพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิต ใหม่ในพระคริสต์ในโลกนี้นะคะเราต้องพึ่งพาในฤทธิเดชของพระเจ้าในฤทธิเดชของพระคริสต์ซึ่งเป็นอำนาจสูงสุดเป็นอำนาจทั้งสิ้นนะคะเมื่อพบพระคริสต์เราก็จะพบฤทธิ์อำนาจ ของพระเจ้าฤทธิ์อำนาจอันสูงสุดของพระเจ้าด้วยนะคะ นั่นว่าการพบพระคริสต์นะคะพบพระเจ้าอย่างแท้จริงในชีวิตนะคะมีผลมีอิทธิพลเปลี่ยนแปลงความคิดการดำเนินชีวิต ที่ยังไม่ถูกต้องของเรานะคะ ให้เป็นไปตามคำตรัสของพระองค์แล้วก็พระวจนะโดยพระวิญญาณตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเมื่อเราเอาจริงเอาจังในการติดตาม พระคริสต์อย่างไม่ลดละแสวงหาพระองค์อย่างสุดใจเราก็จะได้พบกับพระองค์และเมื่อเราพบกับพระองค์แล้วเราก็จะได้พบการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้าในชีวิตของเรา แล้วก็เมื่อพบพระคริสต์เราก็พบชีวิตใหม่รับการบำรุงเลี้ยงนะคะ ด้วยพระคริสต์นะคะแล้วก็พบ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราแล้วเราก็พบ ฤทธิเดชพบอำนาจสูงสุด นะคะทั้งในสวรรค์ใน โลกนี้ก็ไม่มีทางเทียบได้นะคะนั้นพี่น้องคะ อย่าอิ่มพระพร แล้ว มารู้ตัวอีกทีก็สายเกินไปแล้วอย่าขยันหาอาหารที่เราต้องหิวแล้วหิวอีกไม่ทำให้เราพอใจอย่าชื่นชมหรือ ให้อำนาจของโลกนี้มีอิทธิพลต่อตัวของเราจนติดกับดักของมารจนดิ้นไม่หลุดนะคะ ประชาชนเมื่อตามพระคริสต์ จนพบแล้วนะคะและได้พบ ความจริงที่สำคัญของพระเจ้าในชีวิตใหม่เขา จะเกิด passion อย่างไรต่อไปหรือภาระอย่างไรต่อไปให้เรามาติดตามต่อในวันพรุ่งนี้นะคะขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ
อาเมน พระเยซูคืออาหารแห่งชีวิต พบพระคริสต์พบการทรงสถิต พบพระคริสต์พบชีวิตใหม่ พบพระคริสต์พบอำนาจสูงสุดทั้งสิ้นนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ พระเยซูทรงตรัสกับเราและบอกความจริงกับเราในเช้าวันนี้ ว่าการแสวงหาพระองค์ไม่ใช่เพราะได้เห็นหมายสำคัญ ไม่ใช่เพราะการได้กินอิ่ม ไม่ใช่การขวนขวายหาอาหารที่เสื่อมสิ้นไปนะคะ แต่การแสวงหาพระเยซูเพราะพระองค์ทรงเป็นอาหารแห่งชีวิตนะคะ และพระบิดาทรงยืนยันนะคะ ว่าโดยทางพระเยซูเราจะได้รับอาหารแห่งชีวิตนั้น เพราะว่าพระบิดาได้ทรงประทับตรามอบอำนาจแก่พระเยซูคริสต์เจ้าแล้ว ขอบพระคุณพระเจ้านะคะสำหรับการแบ่งปันเฝ้าเดี่ยวในเช้าวันนี้นะคะ พระเยซูทรงเป็นอาหารแห่งชีวิตของเราทุกคน ค่ะช่วงเวลาสุดท้ายนะคะ ขอมอบเวลาให้กับอาจารย์เชิดชูเกียรตินะคะ เชิญค่ะ
ครับก็ขอหนุนใจพี่น้องนะครับให้เป็นคนที่แสวงหาพระเจ้า น้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างหนึ่งนะครับไม่ใช่เพียงแค่ประทานความรอดให้แก่เรา เป็นสิ่งที่ง่ายมากในการรับความรอดก็คือฟรี แต่สิ่งที่พระเจ้าประทานให้แก่เราสองประการนะครับก็คือ ปรารถนาให้เราเป็นคนที่มีปัญญา คนที่มีปัญญาจากพระเจ้าก็คือ คนที่ยำเกรงและแสวงหา บทเรียนคำสอนในเช้าวันนี้ในบริบทนี้ดีมากนะครับประชาชนแสวงหาเมื่อรอดแล้วอย่าหยุดอยู่กับที่ต้องเดินต่อไปเปาโลสอนว่าเหมือนกับนักวิ่งแข่งสู่เป้าหมาย พี่น้องจะรับพรอย่างนานาประการอย่างครบบริบูรณ์ไม่ใช่แค่รอดเหมือนรอดจากไฟ แต่รับพรอย่างครบบริบูรณ์นะครับขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับพี่พิมพ์และพี่น้องทุกท่านอาจารย์สวัยทุกท่านนะครับที่หนุนใจซึ่งกันและกันนี่คือน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับแค่เห็นแล้วก็หนุนใจซึ่งกันและกันละ นะครับประชาชน ตามหาพระเยซูนี่คือเป้าหมายที่ผิดพลาดนะครับ มีความจำกัดนะครับแต่พระคำของพระเจ้าจะทำให้เรามีความกว้างขวางมากขึ้นให้เราชัดเจนมากขึ้นบรรลุเป้าหมายมากขึ้นนะครับคำว่าบาปก็คือพลาดจากเป้าหมายพลาดจากสิ่งที่อยู่ในน้ำพระทัยของพระบิดาพลาดจากสิ่งที่อยู่ในพระคำของพระเจ้านะครับเมื่อเราพลาดมันจะห่างไกลไปเรื่อยๆเหมือนกับเรือนะครับมันจะค่อยๆห่างไปเรื่อยๆนะครับประชาชนตามหาพระเยซูเพราะ ต้องการกินขนมปัง ต้องการเพียงเฉพาะฝ่ายร่างกายเท่านั้นนะครับแต่พระเยซู นะครับ แต่พระเยซู พูดว่าจงตามหาอาหารแห่งชีวิตนิรันดร์นี่คือสิ่งที่อยู่ในหัวใจพระบิดา นะครับนี่คือจุดไคลแม็กซ์ดังนั้นคำว่าชีวิต นะครับพระเจ้าสร้างพระประสงค์เดิมของพระเจ้าเนี่ยสร้างมนุษย์ให้มีชีวิตทั้งฝ่ายร่างกาย ชีวิตทั้งฝ่ายวิญญาณสองประการ สำหรับชีวิตฝ่ายร่างกายและฝ่ายวิญญาณจิตก็คือกลมเกลียวขอย้ำคำว่ากลมเกลียวฝ่ายร่างกายของพี่น้องและฝ่ายวิญญาณจิตต้องกลมเกลียวและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ไม่ใช่วิญญาณจิตจิตใจคิดอย่างกายคิดไปอย่างนะครับต้องเป็นสิ่งที่กลมเกลียวไปด้วยกันนะครับจิตเป็นนายกายเป็นบ่าววิญญาณจิต นะครับ ทำงานผ่านจิตใจความคิดและฝ่ายร่างกายนี่คือความเป็นหนึ่งเดียว นะครับและพี่น้องครับ เหตุที่ มนุษย์พลาดก็คือความบาปนะครับทำให้ตายนะแล้วก็ถูกตัดขาดจากชีวิตที่ดีเลิศประเสริฐ นะครับนั่นคือชีวิตนิรันดร์ นะครับดังนั้นพี่น้องครับ นี่คือเหตุที่เราต้องประกาศ เพื่อให้คนบังเกิดใหม่ นะครับเมื่อเราบังเกิดใหม่แล้วนะครับชีวิตนิรันดร์ก็คือชีวิตฝ่ายวิญญาณจิต นะครับและชีวิตฝ่ายร่างกาย เป็นสิ่งที่สมบูรณ์นั่นหมายถึงว่า เมื่อเราบังเกิดใหม่นะครับเรามีชีวิตฝ่ายวิญญาณจิตและฝ่ายร่างกายน้ำพระทัยของพระเจ้าก็คือในฝ่ายร่างกายให้เราบำรุงรักษาชีวิต ย้ำอีกครั้งหนึ่งอย่าปล่อยปละละเลยดูแลวิหารของพระเจ้านะครับน้ำพระทัยของพระเจ้าก็คือ บำรุงรักษาชีวิตของเราตั้งแต่หัวจรดเท้าและฝ่ายวิญญาณจิต ผลก็คือเราจะได้รับสภาพชีวิต นะครับไม่ใช่ศูนย์เปล่าไม่ใช่พอมาเชื่อพระเยซูไม่เกิดอะไรเลยนั่นหมายถึงว่าจะเกิดสภาพชีวิต คือชีวิตของสวรรค์นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องขอพระเจ้าสำแดงและเปิดเผยแก่พี่น้องผ่านพระคำของพระเจ้านะครับสาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้สูงสุดเราขอบคุณพระนามขององค์พระบิดาเจ้าอวยพรแก่นักชนวันเสาร์ที่เรียนพระบิดาเจ้าที่เขาจะประกอบด้วยเป้าหมายที่ชัดเจนและประกอบด้วย ความขยันขันแข็งและเรียนจนประสบความสำเร็จเป็นที่ถวายเกียรติยศต่อพระเจ้าแก่พี่น้องที่ประกอบอาชีพทุกสาขาอาชีพที่จะประกอบไปด้วยความกระตือรือร้นด้วยเช่นกันและขยันขันแข็งนำพามาซึ่งรายได้สู่ครอบครัวเป็นพรแก่คนในครอบครัวและคนรอบข้างและในการรับใช้เช่นกันที่เราจะพัฒนาของประทานและคนที่พัฒนาของประทานพระเยซูตรัสว่าเจ้าเป็นคนสัตย์ซื่อและพระเจ้าจะเพิ่มเติม ให้แก่เรามากขึ้นและปกป้องพี่น้องจากความผิดบาปโรคและเพศภัยทั้งสิ้นและขอพระเจ้าได้ครอบครองและกระทำสิ่งใหม่จบลงด้วยสดุดีบทที่119ข้อ1ผู้ดีรอบคอบเป็นสุข อีกครั้งหนึ่งผู้ดีรอบคอบเป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้าในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน
อาเมน